สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชวนเที่ยวทุ่ง ซึ่งเป็นงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานีของเราครับ และในวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปชมความพร้อมนะครับการเตรียมความพร้อมในการจัดงานประจำปีทุ่งศรีเมือง ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับก็เป็นหน่วยงานหลักในการจัดงานในครั้งนี้ไปชมกันเลยครับ นะครับปีใหม่ก็ได้พาทุกท่านมาอยู่ในงานทุ่งศรีเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เรามีมหรสพมากมายนะครับและจุดนี้เป็นจุดสร้างความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีของเราครับและยังเป็นเครื่องที่ยืนยันและแสดงว่างานทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ครับและตอนนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่ที่เครื่องเล่นนะครับที่ติดตั้งไว้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้มาหาความสนุกนะครับในช่วงวันหยุดหรือในเทศกาลที่จะถึงนี้นะครับหรืองานประจำปีทุ่งศรีเมืองไม่ว่าจะเป็นข้างด้านขวามือพี่ใหม่เองนะครับหรือด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นที่จับตามองของน้องๆหนูๆหลายๆท่านนะครับรวมถึงผู้ปกครองที่อยากมาร่วมกันนะครับสร้างความสุขให้กับลูกๆเรานั่นเองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประชาชนนะครับที่ได้พาครอบครัวมาสร้างความสัมพันธ์กันในครอบครัวโดยการเครื่องเล่นนะครับ พี่คิดยังไงครับกับเทศกาลงานประจำปีทุ่งศรีเมืองของเราในปีนี้ครับ
ในปีนี้แหละครับ
ครับผม
ผมก็รู้สึกยินดีนะครับ ที่จะมีงานประจำปีอย่างนี้ทุกปี
ครับผม
แล้วก็ผมผมในฐานะที่เป็นชาวอุดรนะครับ
ครับผม
ภูมิใจในประเพณีมาก ประเพณีงานทุ่งศรีเมือง
อยากให้อยากให้จัดต่อๆไปไหมครับ
ทุกปีครับสักสิบห้าวันก็ดีนะครับ
สักสิบห้าวันขอ
ยี่สิบก็ดีนะครับผม
ขอเพิ่มวันใช่ไหมฮะ
ครับผมเด็กๆจะได้มาเล่นของเล่นเยอะๆนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากคร
ครับผมขอบพระคุณคัรับ
บ
ขอบพระคุณครับ
ครับซึ่งภายในการจัดงานนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีก็ถือเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหลักนะครับในการจัดการรวมถึงวันนี้นะครับก็ได้มีการนำเต็นท์นะครับมาให้บริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือบุคคลที่มาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับในอำเภอต่างๆด้วยเช่นเดียวกันครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในสถานที่ที่ว่าเป็นแม่งานของที่นี่เลยนะครับเต็นท์ของกาชาดนะครับเป็นเต็นท์จับฉลากของกาชาดนะครับและด้านซ้ายมือของปีใหม่ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นเวทีกลางงานประจำปีทุ่งศรีเมืองของเราซึ่งจะใช้นะครับในกิจกรรมต่างๆภายในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองรวมถึงการประกวดธิดาผ้ามีขิดด้วยนั่นเองครับและด้านหน้าของปีใหม่ในขณะนี้นะครับก็จะมีการแสดงจัดนิทรรศการนะครับพิพิธภัณฑ์ควายหรือวิถีคนวิถีควายนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีของเราก็ได้สนับสนุนเช่นเดียวกันครับเราไปชมข้างในกันครับว่าจะเตรียมความพร้อมกันไปถึงไหนแล้วนะครับเชิญครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับที่มีการเตรียมความพร้อมในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับและก็วันนี้เองปีใหม่ก็ต้องขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่อยากมาเที่ยวชมงานดีๆอย่างนี้ได้ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองครับและในวันนี้ยังมีนะครับในงานนี้ยังมีการจัดประกวดธิดาผ้ามีขิดนะครับซึ่งเป็นของคู่กันกับงานประจำปีทุ่งศรีเมืองครับก่อนจะจากกันวันนี้นะครับปีใหม่จะขอนำทุกท่านสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดอุดรธานีนั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับรวมถึงศาลหลักเมืองและก็พระพุทธรูปพระพุทธโพธิ์ทองคำด้วยเช่นเดียวกันครับและทริปหน้าจะไปที่ไหนนั้นคอยติดตามชมพร้อมๆกันครับขอบคุณครับ